สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานไม่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง ลุงอ้วนเป็นกำลังแรงใจให้ คนทำงานทุกสาขาอาชีพแล้วครับ ให้ลำลำรวยๆจะสุขกันหมานสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงอ้วนมาเปิดคลิปทำคลิปอยู่ทงไฮทงหน้า เปิดราคา ควายเนาะครับให้พี่น้อง พี่ละ ทาง ดงมวย บ้านนาหนังตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง บ้านเดียวกันตำบลเดียวกันกับลุงอ้วนนี่แหละ บ้านผู้จัดการ เป็นสื่อควายมา เลี้ยงเนาะครับ เป็นมีธุระสิขายควายพี่น้อง เปิดราคาขาย ควายหาตัวครับพี่น้องเนี่ยตัวแรก เบาเบาหลายใหญ่ห้างพี่น้องเบิ้งราคาโลดเป็นห้อง ผ่านไปแสนหนึ่งพี่น้องเนี่ย ควายหาตัว ทองอีกสอง กล้วยเพิ่นก็มีตัวลำลำ โอ้หญ้าเพิ่นก็มีเห็นมีเลี่ยมอยู่นี่ กันใส่ได้หนึ่งเพิ่นก็บ่อยากขายหรอกพี่น้องด้วยใจรัก เพิ่นอยากขาย เพื่อไปเหตุการณ์เหตุงานเพิ่นมีหน้าที่มีการมีงาน เพิ่นเหตุงานเป็นผู้จัดการ ความสูงประมาณ ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่หรอกพี่น้องเนี่ย ไอ้อ้วนพยางไอ้เบิ้งแต่ละตัวพี่น้อง ควายห้าตัว ทองแล้ว สองตัวควายใหญ่สาม ควายน้อยสอง เดี๋ยวน้อยไปใส่เบิดนอนนอนน้ำบ่มุน นี่ตัวหนึ่งครับ มาซื้อไปเลี้ยงไอ้ท่านผู้จัดการนะครับเนี่ย <laughs> เราจะขายกล้วยเนี่ย เราบ่มีเวลาเบิ้งพี่น้อง นี่นั่งหนึ่ง โอ้แม่ย่างดีตัวนี้ ลูกละแงะแงะแงะ โอ้ สีดอกเรา แม่ย่างดี แม่เพิ่น เอายาเพิ่นก็เพราะมันได้เห็นอะไรเล็บมีตัวนี่แม่ อืมเพิ่นน่ะ เบิดเทะเลยเพิ่นน่ะ อย่านะลูกอย่านะ โอ้ยพอมาเยี่ยมยามถามเข้าสิลูกเลย ก่อน ควายหาตัวพี่น้อง ควายห้าตัว ใหญ่สาม แม่นางสอง ท้องอีกสอง ย่อยหลายย่อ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 ย ย่อลูกย่อย่อย่อ นี่ว่าแม่หนึ่งที่มันท้องอยู่นี่ โอ้ ผูน้อยหนึ่งตัวนี้ไหม เอ่อตัวกำลังเป็นบ้าเป็นสาวอยู่นี่ผูหนึ่ง แม่หนึ่งพี่น้อง เนี่ย สูงก็ประมาณ ร้อย โอ้นี่แม่หนึ่งท้องอยู่นี่ ผู้จัดการเพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้องพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าท้ายเลยครับตามสบายเพิ่นแต่ว่า ขายแท้แหละครับเพิ่นเพิ่น มาเพิ่นมี การมีงานมีธุระพี่น้อง บ่มีเวลาเบิ่งสิพื้นเลี้ยงกับ ยากลำบากน้ำเพิ่น เนี่ย แต่ละตัวหนึ่งโอ้ตัวหนึ่งสงสัยบักเถิกว่าเนี่ย ขายยกชุด โอ้ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยผู ใกล้ได้บ่ล่ะได้อยู่นะ ส่งหูส่งเชียงอยู่ ขึ้นไปอยุ่นรอน้ำพุ่น แงะแงะ โอ้บ่มีน้ำตัวนี้ไหมแห้งเบิดตัวนี้เพิ่นหาหม่องนอน ผูกล้วยแม่นั่นนี่เนาะกล้วยผู โอ้เพิ่นไปนอนตม ไว้ผู้ โอ้ตันจือลือเพิ่นนี่ ไปลูกไปไปไป แง่ แง่ โอ้สูงประมาณ ร้อยสี่สิบ คนห้องยกชุดไว้ แสนหนึ่งพี่น้องผู้จัดการ <laughs> ไปลงลาไปไป โอ้ วายผู้ ว่าอึดหยาจะได้มาอ้วนเนี่ยตันจุลืออยู่ อืม ห้องพันสิดอกพี่น้องสนใจมาต่อรองราคาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย กล้วยหาโต ห้องพันไปแสนหนึ่งมาถึงแล้ววะ ไปลุงวนที่ลง เบอร์โทรไปให้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจทักมา สำหรับผู้อยากได้กล้วยไปเลี้ยง กล้วยพี่น้องทั้งบ้านหนัง นี่แหละพี่น้อง ไว้ร่วมละหาโต ยกชุดนี่ เจ้าของบนห้องไว้ ราคาห้องพันไปแสนหนึ่งพี่น้อง สนใจทักมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวลุงอ้วนที่ลงเบอร์โทรไปให้ สำหรับผู้ต้องการอยากได้กล้วยไปเลี้ยง กล้วยผูก็มีกล้วยแม่ก็มี แม่นางแม่หนึ่ง ผูน้อยตัวหนึ่ง มีทองอีกสองตัวพี่น้องเอ้ย ซื้อหาซ้ำได้เก็ตได้สองตัวง่ายทอง เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเป็นการ เปิดราคา ควายนะครับให้พี่น้องทางบ้านหนัง ตำบลหนังโพนพิสัยหนองคาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาน้ำเนี่ย เป็นกำลังแรงใจให้ผู้ละคนทำงานพี่น้องผู้ใส่แรงงานบ่ว่าสิในประเทศต่างประเทศ ให้สุขภาพแข็งแรงแล้วมันไม่รวยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ